ลงโทษด้วยคนแหลม โป๊ะโป๊ะเป๊ะอื้อหือตาย ลงโทษด้วยคนแหลม อือตายอีก โอ้โห คีร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงล่ะ ดักเลนอื้อหือตายครับ คีสองพันสี่พันก็มาเหอะครับ จบเลยหรือเปล่าล่ะ ขออีกนิดนึงละกัน มายกดิ ยกดิ โบ๊ะโบ๊ะโอ้โห ยังไงเพื่อนขอเก็บงานหน่อยละกูอุ้ยตายตายตาย แอกหน่อยละเกิน เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเลอร์ทาง YouTube นะครับผมวันนี้นะผมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับผมการที่ผมเนี่ยมารีวิว Wukong skin Food Hero นะครับผมเป็นชายขายราเมงนั่นเองครับ <laughs> นะครับผมเห็นช่วงนี้เนี่ยเขานิยมเล่นลิง offlane กันมากเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูลิง offlane ของผมนะครับผมคีสามพันเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนคีทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักกันนะครับ <laughs> และก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมแวะไปแค่นิดเดียวนะครับผมไปกดปุ่มไลค์กดปุ่มติดตามนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ spell ที่ผมเอาไปแล้วผมตานี้นะผมผมจะเอา flicker ไปนะผมไปเล่น late game นะผมทั้งล้วงเร็วแล้วก็ล้วงถึงด้วยนะครับทุกคนมาดูทางด้านไอเทมก่อนเลยนะครับผมทางด้านไอเทมของผมเนี่ยชิ้นแรกนะผมผมจะออกรองเท้าลมนะครับผมวิ่งเร็วนะครับผมผมจะเอาไปฟาร์มเลนนะครับผมไปทั้งเลนกลางแล้วก็เลนของผมเองนะครับผมขึ้นลงขึ้นลงเพื่อฟาร์มเงินต้นเกมนะครับและมาดูทางด้านไอเทมย่อยนะครับผมช่วงออกต้นเกมนะครับผมผมจะออกถุงมือคลินะครับผมประมาณหกชิ้นได้นะครับทุกคนประมาณนี้นะผมออกต้นเกมไปก่อนนะและส่วนต่อมาครับผมผมจะออกเป็นคลิใหญ่นะครับผมแล้วก็รองเท้าเนี่ยผมตั้งผิดนะครับผมจะเป็นรองเท้าลมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็น Slipstream นะครับผมและได้รับการต้านสถานะด้วยนะแล้วก็กรงเล็บนะครับผมกรงเล็บหมานั่นเองนะ <laughs> บวกคีไปอีกนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเนี่ยขึ้นเป็นเจาะเกาะเล็กก่อนนะครับผมแล้วก็ผมก็จะออกเป็นดาบแดงชิ้นสุดท้ายนะครับผมถ้าเจาะเกาะของไอเนี่ยไม่พอเนี่ยชิ้นขึ้นชิ้นใหญ่เป็น Broken Spear ก็ได้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นมุรามาสะก็ได้นะครับทุกคนผมบอกเลยเซตนี้เนี่ยที่ผมให้ไปนะครับผมอย่าไปบอกใครนะครับทุกคนเพราะเซตนี้เนี่ยแม่งคีทุกดอกนะครับทุกคนไม่ต้องพึ่งดวงนะครับถ้าของเต็มเนี่ยแรงมากๆนะครับ และส่วนต่อมามาดูทางด้าน rune นะครับผมผมใช้ Rampage สิบเม็ดนะครับแล้วก็ เอสเลนเลเวอร์นะครับผมห้าเม็ดนะครับสปิริตห้าเม็ดแล้วก็ Dragon Claw สิบเม็ดนะครับผมมันช่วยในการฟาร์มแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะ ส่วนต่อมามาดูทางด้านพลังแฝงนะครับผมพระเอกของเรานะครับผมสมุดนะครับผมสมุดเพิ่ม critical จากไอเทมนะครับทุกคนชิ้นนี้ขาดไม่ได้นะครับผมถ้าเล่นลิงเนี่ยบวกไอเทม critical จากไอเทมล้วนเลยนะ แล้วผมเนี่ยได้แจกเซตเทมคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับผมทุกคนความแรงคีนี่ สามพันเปอร์เซ็นต์อย่างหน้าปกอยู่แล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับผมทุกคนถ้าตานี้เนี่ยทุกคนเอาลิงไปเล่นใน rank นะโคตรโหดนะครับทุกคนผมบอกเลยตานี้เนี่ยผมได้เจอลิงเหมือนกันด้วยนะครับทุกคนแต่มาดูเชิงกันนะผมว่าผมกับเขาเนี่ยใครจะดุใครจะเชิงใครจะโหดกว่ากันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน late game ละกันช่วงต้นเกมเนี่ยลิงก็ฟาร์มฟาร์มเอาของไปก่อนนะครับทุกคนเงินเนี่ยเกิน ห้าพัน เมื่อไหร่เนี่ยค่อยแบบค่อยบูนะค่อยบูหนักนะทุกคนพอแบบว่าจะดักได้หน่อยนะแบบดักพุ่มดักตบอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ป่านี่มาเลี้ยงเลนผมเลยนะแล้วก็เหมือนลิงชนกับลิงนะครับผมถ้าลิงฝั่งเขาห้าวนี่หลุดมาก็ตายกันนะนี่ไงหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเอาไง ตันตันเฮ้ย ตายนะอุ้ยตายครับสวยได้ first blood นะครับเฮ้ยไม่ทัน first ว่ะเขาตายก่อนนะครับ ทีมเราตายเสีย first ไปก่อนนะครับผมทุกคน ก็กลับบ้านรีเลือดดีกว่านะครับเอาตายหรือเปล่าเพนเพื่อน ถ้าทีมเราเล่น mage เนี่ยแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบทิ้งเลนกลางบ่อยๆนะครับผมเป็นของหวานของลิงเลยนะครับผมก็พยายามมาแท็กกลางบ่อยๆนะครับเงินกลางเนี่ยได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับผมใน เสาวดานทุกเลนนะครับผมทั้งเลนล่างทั้งเลนบนเนี่ยเงินไม่เยอะเท่าเลนกลางนะครับผมไปแท็กกลางนี่เงินเยอะสุดๆเลยนะครับแล้วก็ฟาร์ม creep ตัวเล็กอะไรไปนะ ก็เอาของไปก่อนนะครับทุกคนช่วงต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปบวกกับจบสกอร์มันเลย เราเอาเวลาเนี่ยไปฟาร์ม creep แล้วก็ไปฟาร์มตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับเอาของไปก่อนนะครับทุกคนใครรวยกว่าชนะผมบอกแค่เนี้ย มาดิมาดิใครรวยกว่าชนะบอกเลยตอนเนี้ย นะครับนี่เงินผมนำเขาแล้วผมสองพัน สองพันหนึ่งต่อพันแปดนะครับเงินซ้ำสามร้อยนะผมแท็กกลางแค่แป๊บเดียวเองนะ ได้ first เขาด้วยนะครับผมทุกคนนี่เขาทิ้งกลางอยู่แล้วรอรอดักนะครับผม จังหวะนี้ผมรอโป๊กเขาดีกว่านะครับ โป๊กแล้วก็หนีนะครับโป๊กแล้วก็หนีอึ๊บมาไปทันได้โป๊ก <laughs> เขาเสีย skill ไปกับ creep หมดแล้วนะครับผมเป็นจังหวะที่ ดีเลือดกลางดันเงือดยามดานดีเอ้ย เอ้ยโอ้โหดักอะไรตอนนี้เนี่ยและตอนนี้เนี่ยผมได้ฟาร์มของครบหกชิ้นแล้วนะครับผมทุกคนถุงมือเนี่ยผมได้เปลี่ยนช่องสล็อตเนี่ยไปฟาร์มเซตใหญ่เลยนะครับผม เปลี่ยนเป็นไอเทมเซตใหญ่นะครับผมเพื่อให้มันเรียงเป็นไอเทมเซตครบชุดนะครับผม ก็ใช้ครบชุดชุดนี้เนี่ยก็โหดนะ ผมว่ามันแรงนะครับทุกคนถ้าได้คลิกใหญ่มาแล้วก็ซิลิกสติงเนี่ยก็พอแบบเล่นได้แล้วนะครับ ฟาร์มก่อนนะครับทุกคนบวกกับเราเรียกไม่ได้นะเราอ่ะต้นเกมอ่ะอย่าไปห้าวเลย ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน เดี๋ยวเล่นเกมเจอกันนะครับหนูๆ <laughs> ไปแท็กบนดีกว่านะครับเอ้ยผมฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวรอรับกลางต่อนะครับถ้าเขาไม่ขึ้นกลางนี่ผมก็ได้ wave ฟรีไปอีก wave หนึ่งนะ แต่จังหวะนี้เนี่ยเขาขึ้นได้นะครับทุกคนทีมเราไม่มี roam ด้วยนะครับป่าเราก็ตายนะครับ เสียดายนะครับผมที่เขาทิ้งกลางเนี่ยที่จะดันกลางเนี่ยไปดันบนไปกันบนกันนะ และเรานี่ก็ทำหน้าที่ดีเหมือนกันนะถ้าแลไม่ดันนี่เขาก็มาดันกลางผมนะผมว่านะ ก็ได้จังหวะเลิกงานยามดีนะผมเดี๋ยวผมไปเก็บงานดีกว่านะครับมีตัวไหนที่น่าเก็บบ้างหรือเปล่านะครับ ขอได้สักโตขอได้สักโตเฮ้ยตัวนี้หลุดมาครับยังไงแตกโป๊ะโอ้โหได้หนึ่งตัวแล้วครับผม โอ้โหได้ buff แดงผมอยากได้ buff ฟ้าทุกเพื่อน ผมรู้สึกว่าลิงแผ่นนี้เนี่ยใช้ buff เปลืองมากเลยนะหรือว่าผมเองหรือเปล่าวะที่ใช้ buff buff เปลืองอะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอ buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะ เขาผมเห็นว่าเขาได้ buff แดงครับผมเอา buff ฟ้าดีกว่าเอาเจาะนะครับทุกคน ออกมาดีกว่านะครับเฮ้ยผมเอาได้นะเพื่อน flicker ไป ปึ๊บ flicker ปบโป๊ะโอเคครับเรียบร้อย ออกมาเพื่อนออกมาดีกว่านะครับ ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบเดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันดึง ตัวนี้มันห้าวตัวนี้มันห้าวเฮ้ยปล่อยนะเพื่อนโอ้โหขอโทษ sorry bro ขอยดีกว่านะครับ ตัวนี้มันดุจริงๆเลยนะครับแก๊กเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันจะแม่นอยู่นะเห็นเพื่อนผมบอกเนี่ยว่ามันดึงแม่นนะครับทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมผมบอกแล้วเนี่ยพระเจ้ามันเริ่มมานะครับทุกคน โป๊ะอุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เอ้ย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 ใครโผล่วาใครโผล่วาเดี๋ยวขอลบก่อนนะครับผมผมขอดูเชิงก่อนนะครับ เขาเหมือนจะดักผมนะแล้วผมก็ดักเขาด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวดูช็อตก็แบบ รอเขาหลุดมาดีกว่านะครับผมนิ่งไว้นะครับวิ่งนิ่งไว้ผมรู้สึกว่าเนี่ยเงินผมตามเอ้ยเงิน เงินผมนำเขาด้วยนะครับผมผมว่าเนี่ยผมจบสกอร์เขาได้ง่ายเลยนะครับเขาตี creep เนี่ยเขาถ้าเขาเสีย skill มาตี creep แม้แต่นิดเดียวเนี่ยเสียประมาณ skill สอง skill เขาวัดกับผมไม่ได้แล้วแหละนะครับถึงของจะตามก็เถอะนะครับ โบะ โบะโบะหลบ โอเค อุ้ยโอ้โหไม่ทันนะเพื่อน ตัวนี้มันพิ้วเว้ยตัวนี้มันพิ้ว มาเดี๋ยวผมต่อไปผมจะออกไปกองเล็บต่อเลยนะครับผมคีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนมึงไม่รอดแน่ผมบอกแค่เนี้ยอุ้ยนี่ไงคีสองพันแล้วเพื่อน ตี creep ยังเข้าอ่ะนึกเอาก็ปกติป่ะวะ เฮ้ยผมมาเก็บงานด้วยนะครับ ตัวหลุดมาหรือเปล่าตัวหลุดมาหรือเปล่า นาคอสว่าไงเพื่อน ฮัลโหลตายครับผมตายหนึ่งเอาดุดผิดด้านเหรอเพื่อน <laughs> ว้าไปหนึ่งทีเอาดึงไม่โดนอีกอะไรเนี่ยตาย ได้สองตัวจู่ๆนะครับผม นี่ได้สองตัวได้ buff ด้วยนะโคตรคุ้มอ่ะ ผมรวยกว่าลิงแล้วตอนนี้ลิงลิงฝั่งนู้นนะ ผมขอชุดเดียวนะผมหลุดมาเนี่ยผมเดี๋ยวผมไปชิงป่าเขาก่อนนะ ผมผมเดาเนี่ยจากสถานการณ์ตอนนี้เขาน่าจะเดินไปลงล่างนะครับผมผมเลยกระโดดถ้าผมจะเข้าพุ่มอะไรอย่างงี้ผมก็ตีค้างไว้ก่อนนะครับกดตีรัวๆนะผมล็อกไว้นะครับ เพื่อเป็นจังหวะที่เขาเปิดผมก่อนนะผมจะได้สวนเขาทันนะ ก็รอก่อนนะครับผมว่าเขาจะน่าจะทุบลิเลียหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมเดาๆไว้ครับ ผมเล่นลิงนี่เงินนำเขาเนี่ยเขาน่าจะกลัวเรานะครับผมผมพยายามยึดพุ่มก่อนนะครับผมถ้าเขาจะหลุดมาแบบโซนพุ่มอะไรเราเนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะดักตบเขาได้นะนี่ไง ขอ wave หรอเขา wave หรอตายนะครับผม เห็นไหมครับเราคุมพุ่มก่อนเนี่ยเราพยายามอ่านเกมนะครับผม เขามาหลังเราตายเราได้นะเขามาหลังพุ่มเราเราได้นะครับทุกคนเงินเรานำด้วยนะครับทุกคน ลิงจะเล่นแหลมๆขนาดนี้ไม่ได้นะถ้าเงินตามเนี่ยแล้วก็แบบไปเข้าพุ่มมั่วๆนะครับผมไป ถ้าแบบเจอฝั่งข้ามที่แบบลิงแบบเป็นนะนะ ตอนนี้ก็ตายไปสี่ตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปแท็กบนดีกว่าโอ้คลิปหมด ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมรวยแบบสุดๆเลยนะผมทำได้ทุกอย่างแล้วผมทุกคนจะซื้อประเทศจะเผาประเทศก็ได้นะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแรดเพื่อนถอยมาดีกว่านะลิงเกิดละ ผมนี่ก็เป็นตัวที่แบบว่าไปเปิดจุดให้เขาเห็นก่อนไม่ได้นะครับเล่นลิงเนี่ยอย่าไปเปิดจุดให้เขาเห็นนะแบบเล่นแบบถึงเราจะไม่ได้ไฟไฟถึงเราจะแยกดันเลนอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปเปิดจุดให้เขาเห็นง่ายๆนะครับให้เขาระแวงตัวเองไปนะผมว่าลิงหายลิงหายไม่กล้าไฟบ้างกลัวบ้างนะครับนี่อย่างนี้ไงอันนี้แหลมเกินนะครับผมตายไปครับ อันนี้คือแหลมนะครับผม การลงโทษของคนเดินแหลมนะครับ <laughs> เราก็ลงโทษเขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอลิงมาแท็กนะ ผมจะส่ง creep ไปหน้าป้อมเขาก่อนนะครับผม flicker เพิ่งใช้ด้วยน่าจะเก็บยากอยู่นะ เดี๋ยวต่อมาผมจะออกเป็นโบเคียเลยนะครับผมเป็นชิ้นสุดท้ายพอดีนะครับผมผมจะออก สิ่งแรกที่ผมจะออกเนี่ยผมจะออกเป็นเจาะเล็กนะก่อนนะครับผมเจาะเล็กนี่ก็น่าจะพอสำหรับการเจาะเกาะแล้วมั้งทุบของลิงตอนเนี้ยนะครับผมแล้วก็จะเอาเดี๋ยวออกไปดาบแดงแล้วผมเอา damage ชิงมาเลยนะชิง damage มาก่อนเลยแล้วค่อยเอาเจาะแบบชิ้นสุดท้ายนะครับผมติดเกมพอดีแหละนะครับ ลิงนี่ buff ฟ้านี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ผมจะหาจังหวะล้วงลิงมันยังไงดีเนี่ยถ้าผมไปเข้าก่อนที่ฝังว่าโดนลิงฝั่งนู้นทุบตายแน่นะครับ เดี๋ยวผมไปดักบนดีกว่านะครับผมเผื่อมีตัวไหนหลุดมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าลิงมันดักป่าหน้าหรือเปล่านะครับผม แรงพวกนี้เนี่ยเราไม่ไว้ใจก็ได้นะครับ นี่หลุดมาหรอสไลด์แล้วด้วยนะครับตาย เสีย skill ง่ายไปอ่ะเพื่อนจังหวะนี้เนี่ยผมได้เลี้ยง creep มาหน้าป้อมเขานะครับผมแล้วผมมี flicker นะครับผมเปิดพอดีนะครับโอ้ตาย <laughs> ผมบอกแล้วมันแรงใช่ไหมครับทุกคนนี่ไฮไลท์ผมบอกเลยโคตรแรง จะจบกันแล้วหรอจะจบจริงดิงั้นผมขอตีก่อนแล้วกันดูดเลือดนิดนึงนะครับ รูนดูดเลือดนี่ก็พอดีเหมือนกันนะเอ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ยจบโอ้ยสวยครับ <laughs> จบทันพอดีนะครับทุกคน <laughs> จบพอดีนะผมมาดูกันครับว่าถ้าใครได้ เอ็ม วี พี นะผมเชิญโอ้โหไม่ใช่กู ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะ ผมมาดูสกอร์กันว่าทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ผมรู้สึกว่าผมเล่นเยอะมากเลยนะตาเนี้ย ดูดูดู เออ ผมฆ่าสิบเอ็ดตัวตายสองลิเลน่าฆ่าสี่โอ้ อะไรวะไม่เล่นแล้ว เจอกันครับผมขอบคุณที่ตามดูจนจบครับใครชอบคลิปผมเนี่ยลงกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยเม้นต์มาเลยนะครับผมใต้คลิปล่างนะครับผมเจอกันครับ